ครับก็ขอสวัสดีนะครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมโหนนอกกระแสอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นำเสนอเรื่อง ศาสตร์ของการดูลายมือนะครับ ลองหยิบยกลายมือของท่านมาดูนะครับว่าท่านมี ลักษณะแบบนี้หรือเปล่านะครับหากท่านมีลักษณะ ดังที่จะกล่าวดังต่อไปนี้นะครับ สำหรับช่วงท้ายนะครับเป็น ช่วงที่สำคัญที่สุดนะครับหวังว่าท่านจะชมคลิปวิดีโอนี้จนจบนะครับ ลายมือถูกรางวัลบ่อยๆนะครับได้ลาภลอยนะครับสังเกตที่มือหากท่านชอบเล่นลอตโต้นะครับนะ ที่ซื้อลอตเตอรี่บ่อยๆนะครับ ซื้อลอตเตอรี่ แล้วท่านถูกบ่อยๆท่านมี สัญลักษณ์บนลายมืออย่างนี้หรือเปล่านะครับ จุดสังเกตนะครับจุดแรกนะครับที่ เรา จะได้ลาภผลนะครับลาภลอย เวลาซื้อลอตเตอรี่ซื้อหวยแล้วมักถูกรางวัลบ่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็น2ตัว3ตัว หรือรางวัลใหญ่ๆนะครับรางวัล รวมไปจนถึงรางวัลที่1ด้วยนะครับรวมถึงรางวัล ที่ทุกงวดนะครับซื้อแล้วก็มักจะถูก แทบทุกงวดบางทีก็ ถูกทุกงวดเลยก็มีนะครับ อาจจะมีเป็นบ้างก็น้อยถ้าเกิดว่าเรามีสัญลักษณ์ทั้ง6สัญลักษณ์บนลายมือนะครับของเราเองนะครับ มาสังเกตดูนะครับจุดแรกนะครับจุดที่1นะครับนั่นก็คือ เส้นลาภผลนะครับเส้นลาภผลนั้นอยู่ตรงไหนนะครับก็อยู่ข้างๆกับเส้นชีวิตนะครับนี่คือเส้นชีวิตของเรานะครับแต่เส้นลาภผลนั้นจะมาปรากฏตรงนี้นะครับ จะเป็นเส้น เรียบเคียงนะครับเส้นข้างๆกับเส้นชีวิตของเรานะครับจะปรากฏเป็น2เส้น แบบนี้นะครับ ซึ่งเส้นนี้นะครับก็อยู่ติดกับเส้นชีวิตเลยนะครับแต่ก็จะแอบอยู่นะครับ ก็สังเกตดูนะครับถ้าใครมียาวนะครับตีคู่กับเส้นชีวิตนะครับยาวอย่างนี้เลยนะครับ คนนั้นก็จะถือว่าจะมีลาภผลเกิดขึ้นตลอดชีวิตของเขาเองนะครับนั่นหมายถึงการสั่งสมทานบารมีการสั่งสมบุญนั้น มาอย่างยาวนานนะครับเส้นเหล่านี้จึงมาปรากฏบนลายมือนะครับ นี่คือจุดแรกนะครับ เพราะนั้นไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าจะซื้อหวยถูกแล้วก็ได้รับผลจากรางวัลใหญ่ๆเท่านั้น หมายถึงการประกอบกิจการงานนะครับการทำธุรกิจการค้าขายนะครับหรือแม้แต่ การทำอะไรบางอย่างอาจจะเป็นเด็กเสิร์ฟหรือเป็น เกี่ยวกับเรื่องของ คนที่ ได้เงินมาแบบง่ายๆได้ทิปดีนะครับเป็นเด็กเสิร์ฟแล้วก็ได้ทิปดีหรือเป็น ข้าราชการก็จะได้ จับฉลากหรือจับอะไรก็จะได้ฟลุกได้ของรางวัลใหญ่ๆนะครับได้ทองคำ หรือคนที่ชอบเสี่ยงโชคจากฝา ใต้ฝาหรือว่าเสี่ยงโชคจาก การ แลกธนบัตรหรือแลก อะไรต่างๆได้รถได้อะไรรางวัลใหญ่ๆอย่างนั้นนะครับรวมไปจนถึงตรงนู้นด้วยนะครับ นี่ก็คือเส้นของลาภผลนะครับ ก็จะมีอิทธิพลต่อ ชะตาชีวิตอย่างนี้นะครับผม ถัดมานะครับเส้นที่2นะครับเส้นความฝันนะครับเส้นความฝันนี่จะเกิดขึ้น ตรงจุดนี้นะครับ ก็จะขึ้นมาลักษณะอย่างนี้นะครับ ไปตีคู่กับเส้นหรือว่าจะเรียกอีกเส้นหนึ่งก็คือเส้นอาทิตย์ก็ได้นะครับ แต่มีเส้นอย่างนี้นะครับนั่นหมายถึงว่ารวมไปจนถึง เรื่องของความฝันแม่นเรื่องของลาภผลที่จะเกิดขึ้นรวมไปจนถึง ความโด่งดังรวมไปจนถึง เพื่อนพ้องบริวารมากมายนะครับนำสมบัตินำ ของบรรณาการหรือนำสิ่งที่ เป็นเครื่องบูชาหรือเป็นเครื่องที่ นำมายังความชื่นใจให้กับตัวเรานะครับ นั่นก็จะเป็น ลายมือที่บอกหวยถูก ฝันแม่นไปซื้อแล้วก็ถูกนะครับฝันแล้วก็เห็นเหตุการณ์ล่วงหน้า แล้วแต่เรื่องใดก็ตามนะครับฝันแล้วอาจจะไม่ใช่เรื่องของตัวเลขก็ได้นะครับ แต่ว่าคนเหล่านี้มักจะมีลาภผลที่เกิดขึ้นแบบ จากญาติผู้ใหญ่จากเด็กหรือจากคนอื่นนะครับคนไกลที่มาให้โชคให้ลาภนะครับ บางทีบางครั้งก็มี ความอยากจะไปซื้อรางวัลก็อาจจะถูกได้นะครับในช่วงจังหวะหนึ่งของชีวิตนะครับ แต่ความฝันนั้นก็ไม่ได้ว่าจะฝันเรื่องหวยอย่างเดียวนะครับ มันอาจจะฝันอย่างอื่นก็ได้นะครับ แล้วก็จะตรงไปตามที่เราฝันเห็นนะครับ เพราะนั้นนี่ก็คือส่วนหนึ่งนะครับของคนที่ มักจะ ซื้อหวยถูกนะครับ ก็ ลองไปดูนะครับว่าเรามีเส้นอย่างที่ผมพูดหรือเปล่านะครับถ้ามีแล้วท่านก็ นับเป็นผู้โชคดีคนหนึ่งนะครับที่ เกิดมาก็ ไม่ต้องทำอะไรมากนะครับก็ได้ลาภลอยนะครับอย่างง่ายๆนะครับ ถัดมานะครับผม จุดที่3นะครับ จุดที่3เส้นวาสนาที่เกิดจากเนินจันทร์นะครับนี่ก็คือเส้นวาสนาของเขานะครับ เน้นย้ำนะครับว่า ไม่ควรมี ขีดตัดนะครับเป็นกากบาทอย่างนี้นะครับ หรือไม่ได้มากากบาทตรงกลางฝ่ามือก็ตามนะครับนั่นหมายถึงว่าโชคถูกขัดขวางนะครับเรียกว่า โอกาสที่จะถูกนั้นยากมากนะครับแต่ถ้ามี แล้วเกลี้ยงนะครับเส้นวาสนาที่คมชัดอย่างนี้นะครับ และเกิดจากเนินจันทร์ตรงนี้ด้วยนะครับนั่นหมายถึง เส้นวาสนาที่ เกิดขึ้นจากความสำเร็จจากผู้อื่นเกิดขึ้นจากคนช่วยเหลือเกิดขึ้นจากโชคลาภที่หล่นทับนะครับนั่นหมายถึงลอตเตอรี่รางวัลใหญ่รางวัลที่1 แต่องค์ประกอบนั้นก็ยังไม่ได้จบจะต้องมีอีกส่วนหนึ่งก็คือ จุดที่6นะครับเดี๋ยวก็ค่อยพูดไปอีกทีหนึ่งนะครับ แต่หลักๆก็คือเส้นวาสนาเกิดขึ้นจากเนินจันทร์ด้วยนะครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์ของ ถุงเงินถุงทองหรือว่าสัญลักษณ์ของทรัพย์ก้อนใหญ่นะครับอยู่บนลายมือด้วยนะครับนั่นหมายถึง จุดที่6ที่ตอนท้ายที่ผมจะเอ่ยถึงนะครับจุดที่6นั้นอยู่ตรงไหนเดี๋ยวจะ ไปบอกอีกทีหนึ่งนะครับจะเกิดขึ้นบนลายมือของเรานะครับ ส่วนจุดที่3นี้นะครับนั้นวาสนาหมายถึงว่าการเงินการงานความร่ำรวยนั้นยั่งยืนนะครับกว่าคนอื่นๆนะครับแม้อาจจะไม่ได้มาจากรางวัลใหญ่ก็ตามแต่อาจจะมาจากการงานที่มั่นคงการทำธุรกิจที่ ยั่งยืนนะครับจะเป็นร้านทองหรือจะเป็นอะไรก็ตามแต่ โดยส่วนมากก็จะเป็นข้าราชการก็ดีนะครับข้าราชการที่ ได้เงินสูงหลังจากเกษียณแล้วก็มีเงินบำเหน็จบำนาญกินอย่างสบายอกสบายใจ ไม่ขาดตกบกพร่องทีเดียวนะครับอย่างร้านทองนี่ก็ เรียกว่ามีแต่กำไรขึ้นนะครับจะตกก็ไม่มีนะครับมีแต่ขึ้นก็ขึ้นอย่างเดียวนะครับ เป็นต้นไปนะครับผมนี่ก็คือเดินทางมาถึงครึ่งทางแล้ว ก็รอลุ้นกันไปนะครับว่าเส้นลายมือเรานั้นจะมีอย่าง ที่ผมพูดมาหรือเปล่านะครับส่วนใครที่มี3สัญลักษณ์บนลายมือที่กล่าวไปแล้วนั้นก็ถือว่า ท่านก็เป็นผู้โชคดีแล้วก็สั่งสมวาสนามาอย่างดีแล้วนะครับผม ถัดมานะครับ สามเหลี่ยมนะครับจุดที่4นี่คือสามเหลี่ยมบนเนินเนปจูนก็คือไม่ใช่ สามเหลี่ยมนะครับสามเหลี่ยมนะครับไม่ใช่สี่เหลี่ยม ขออภัยด้วยนะครับอันนี้ผิด ถูกแล้วนะครับสามเหลี่ยมไม่ใช่สี่เหลี่ยมนะครับสามเหลี่ยมถูกแล้วนะครับ ก็เป็นสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับนั่นหมายถึง โดยสัญลักษณ์ที่ดีๆนะครับเรียกว่าสัญลักษณ์มงคลสามเหลี่ยมนั้นหมายถึงสัญลักษณ์การเงินการโชคดีความ ปังในเรื่องของโชคลาภการเสี่ยง หรือการจะได้เงินมาแบบก้อนโตนะครับแบบใหญ่ๆ หรือเป็นเนินที่ส่งเสริมเรื่อง เรียกว่าหมุนเงินเก่งหมุนเงินง่ายๆเช่นเดือดร้อนมาจะมีคนเข้ามาหยิบยื่นมือเข้ามาช่วยนะครับ รวมไปถึงการถูกรางวัลใหญ่ๆในชีวิตด้วยนะครับอย่างหมอเองก็เคย มีเรื่องนี้เหมือนกันนะครับเล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งตอนนั้นก็ ไม่มีเงินนะครับก็ อยู่ดีๆเนี่ยก็มีคนมา มีเสียงบางอย่างมาตะโกนใส่นะครับใส่หูเรานะครับ บอกเลยนะครับว่า91นะครับ ผลปรากฏว่าก็ไปซื้อมาก็ได้ถูกรางวัลที่4นะ2ใบก็ได้เงินมา 40,000 กว่าบาทอยู่นะครับ ขอไปรางวัลที่5นะครับ รางวัลที่5นี่แหละนะครับ2ใบรางวัลละ 20,000 เนี่ยจำได้ว่ารางวัลละ 20,000 ก็ได้มา2ใบก็ 40,000 ซึ่งตอนนั้นก็ เรียกว่าเงินทองก็ไม่ค่อยสะดวกนะครับ ด้วยอานุภาพแห่งนี่แหละครับเนินเนปจูนที่เป็นสามเหลี่ยมนี่ พอเงินมันขาดมันหมด ก็จะมีเงี้ยบ่อยๆนะครับ อย่างพ่อหมอเองก็ โดนบ่อยนะครับอย่างเช่นไปซื้อ2ตัว3ตัวนะครับถูกนะได้มาทีละหมื่น อย่างนี้ก็คืออัศจรรย์นะครับมันเป็นเรื่องที่นะซื้อร้อยคูณร้อยบ้างนะครับ มันก็จะถูกด้วยถ้าเราจะซื้อเราสังเกตดูว่าช่วงนี้เราไม่มีเงินนะครับเราหมดหมุนเงินไม่ทันอย่างนี้นะครับ มันก็จะได้มานะครับอย่างนี้นะครับมันก็จะเป็นสิ่งอัศจรรย์คอยช่วยเหลือนี่คืออานุภาพของสามเหลี่ยมบนเนินเนปจูนนะครับ มันไม่ใช่เฉพาะว่าเรื่องของหวยแต่มันเป็นเรื่องของอย่างเช่น เราไปเอ่ยปากขอหยิบยืมเงินใครหรือ ไปขอความช่วยเหลือจากใครบางทีเขาก็ให้มาเลยนะครับ 50,000 100,000นะครับเอาไปต่อยอดไปหมุนก่อน ดอกเบี้ยไม่ต้องอย่างนี้เป็นต้นนะครับนี่คืออานุภาพของเนินเนปจูนนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ จุดที่5คือเส้นบุญเก่าเส้นการเงินนะครับตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าเฉพาะแค่ตรงนี้รวมถึงเนินอาทิตย์ตรงนี้ด้วยนะครับ ที่สวยๆนะครับในจุดที่5นะครับ ก็คือเส้นบุญเก่านะครับที่ยิ่งเกิดขึ้นทีเยอะๆเท่าไหร่นะครับนั่นหมายถึงว่าการเงินของท่านนะครับ หมุน เข้าอย่างกับน้ำไหลไม่หยุดนะครับมันก็จะ มีเงินเข้าตลอดมีเงินเข้าเรื่อยๆนะครับ เป็นเหมือนเซเว่นนะครับที่ผู้คนไม่เคยขาดนะครับเปิด24ชั่วโมงนี้เป็นต้นนะครับเงินก็จะ หมุนเก่งนะครับเรียกว่าวนเวียนในบัญชีนะครับเรื่อยๆนะครับ เข้าออกเข้าออกตลอดนะครับ ก็คือได้มาก็ทำบุญครับสั่งสมบุญนะครับนี่ก็เรียกเส้นบุญเก่าแล้วก็เส้นการเงินนะครับ หรือในภาษาหนึ่งก็เรียกว่ามันนี่ลายนะครับ เงินขึ้นนะครับตรงนี้ด้วยนะครับเห็นไหมครับเส้นนี้คนนี้ก็มีนะครับเนี่ยในมือตัวอย่างนะครับ เห็นไหมครับเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายนะครับ เพราะนั้นโอกาสที่ เขาจะไปซื้อแล้วจะถูกก็มีโอกาสสูงเพราะว่าบุญเก่าเขาทำมาดีอย่างนี้เป็นต้นนะครับ นี่คือจุดที่5นะครับเป็นจุดที่ คนเหล่านี้ค้าขายร่ำรวยนะครับคนที่มีเส้นในมืออย่างนี้นะครับ รวมไปถึงซื้อหวยซื้อรางวัล อันนี้เป็นสลากตัวอย่างนะครับ ก็ไปหาซื้อเพื่อจะถูกก็ได้นะครับใครมาเจอคลิปนี้ก็ฝากไว้ว่า ขอให้6นั้นออกงวดต่อไปแล้วกันนะครับ4 6 3ตัวเลยนะครับ ก็ เพื่อท่านโชคดีนะครับซื้อเลขไหนอาจจะได้รางวัลนั้นก็ได้นะครับผมถ้าได้แล้วก็ ถ้าคิดตั้งใจก็แบ่งคนละครึ่งก็ได้นะครับหากถูกจริงนะครับภาวนาไว้นะครับ ถัดมาสุดท้ายนะครับก็คือจุดที่6นะครับสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะครับ จุดตรงนี้นี่ที่ผมพูดถึงตอนเส้นวาสนานะครับจุดที่3ที่ผมบอกว่า สำคัญก็คือนี่ครับมันจะมาอย่างนี้นะครับผมเป็นสัญลักษณ์การเงินนะครับการเงินที่ ใหญ่ๆนะครับ เนี่ยจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เป็นลักษณะ ถุงเงินถุงทองหรือเป็นสัญลักษณ์ ของ ทรัพย์ก้อนโตก้อนใหญ่นะครับมันจะเกิดขึ้นอย่างนี้นะครับท่าน รางวัลที่1นั้นมารอท่านแน่นอน จุดที่จะเกิดในชีวิตนั้นก็ไล่ไปนะครับโดยสมมติลักษณะอย่างนี้ก็จะมาถูก ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ ลาภผลนั้นบางทีก็อาจจะมาก่อนช่วง50 60บางทีก็จะมาก่อน อยู่ที่เส้นวาสนาเราจะ คมชัด มากน้อยเพียงใดนะครับ อย่างเช่นตรงนี้นะครับโดยส่วนมากก็จะขึ้นตรงเส้น40 เป็นต้นไปบางที40ก็ถูกแล้วรางวัลใหญ่ แต่ถ้าขึ้นมาอย่างนี้ก็จะช่วง35อย่างนี้นะครับ อาจจะได้ทรัพย์ก้อนโตเป็นเงิน1 ล้านนะครับอาจจะมีคนใจดีให้เงินมาล้านหนึ่งนะ หรือถูกรางวัลใหญ่ๆในชีวิต ได้เงินก้อนโตนะครับตามแต่ วาสนาของแต่ละท่านที่สั่งสมมาใครสั่งสมได้ มาทำบุญเคยเป็นเจ้าภาพกฐินพระป่ามามากนะครับเคยทำบุญกับพระปัจเจกกับพระพุทธเจ้าหรือพระอรหันต์พระอริยสงฆ์ ทรัพย์นั้นมันก็ใหญ่โตไปตามกำลังของตนเองนะครับที่สั่งสมไว้ เงินก็ก้อนโตก็จะมานะครับ ในที่ผ่านมาที่เขาถูกเงิน รางวัล90 ล้านก็ตามนะครับ หรือ แต่เท่าไหร่ก็ตามนะ15 ใบ90 ล้านเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่ เชื่อว่าจะต้องมี อย่างนี้เกิดขึ้นในลายมือแน่นอนนะครับทั้ง6จุดที่ผมได้พูดถึงนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับแข่งบุญแข่งวาสนามันแข่งกันยากนะครับแข่งบารมีก็ยากนะครับล้วนแล้วแต่ต้องทำเองนะครับ เส้นสายลายมือที่จะมาปรากฏนั้นจะมาดังที่ลายมือทั้ง6จุดที่มาปรากฏนะครับ ก็คือจุดแรกนะครับที่บอกไปแล้วก็คือลาภผลนะครับ 1.1 นะครับที่เป็นเส้นตีคู่กับเส้นชีวิตนะครับ จุดที่2นั้นก็คือเส้นความฝันแม่นนะครับ เนี่ย แล้วก็จุดที่3นะครับก็คือเส้นวาสนาที่ขึ้นจากเนินร้อนรนนะครับ แล้วก็จุดที่4นะครับก็คือสามเหลี่ยมนะครับ แห่งความโชคดีนะครับจุดที่5ก็คือมันนี่ไลน์นะครับ ที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็จุดที่6สุดท้ายก็คือสัญลักษณ์การเงิน ก้อนโตนะครับ ที่จะเกิดขึ้นในลายมือนะครับถ้าท่านมีอย่างนี้แล้วนะครับรางวัลที่1อยู่ไม่ไกลเกินความฝันนะครับไม่เกิน60ท่านได้แน่นอนนะครับ รวมไปถึงแถมให้นะครับก็คือสัญลักษณ์นี้ครับ นะกากบาทตรงเนินพระหัตถ์นะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่สำคัญของ ทรัพย์ที่มั่นคงนะครับ ฉันหวังว่าท่านจะชื่นชอบนะครับใน ศาสตร์ของการดูลายมือนะครับดูไว้นะครับใช่ว่าเราดูแล้วเราจะรอแต่โชคหล่นทับอย่างเดียวไม่ได้นะครับ ก็ไป ทำงานขยันมันเก็บมันออม แล้วก็ ซื่อสัตย์ซื่อตรงนะครับ จริงใจนะครับ กับธุรกิจกับงานที่ตนเองทำอย่าไป คิดรวยทางลัดนะครับ มันยากนะครับ เป็นไว้แต่เรามีโชคใหญ่ก้อนโตนะครับ บุญมาถึงมันก็จะเป็นของเราอย่างง่ายดายสิ่งใดที่เราไม่ใช่ของเรา เราจะครอบครองแค่ไหนหวงแหนแค่ไหนก็ต้อง ละสิ่งนั้นไป ถ้าเราไม่มีวาสนาไม่มีบารมีที่จะได้ครอบครอง แต่ถ้าเป็นของของเราเป็นวาสนาเป็นบารมีที่เราจะได้ครอบครองเขา เมื่อเรามีบุญมีวาสนามันก็จะครอบครองได้ ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์ที่ดินเงินทองข้าวของบริวารนะทุกอย่าง ล้วนแล้วแต่อยู่ภายใต้อำนาจของวาสนาบารมีของเราทั้งสิ้นนะครับ เพราะนั้น มันสั่งสมวาสนาและบารมีของตนเองให้เยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำทานรักษาศีลเจริญภาวนานะครับ สติปัญญาเส้นวาสนาเหล่านี้ก็จะมาเกิดขึ้นแก่เรานะครับ ขอบคุณทุกท่านที่สนใจรับชมรับฟังจนจบนะครับ หากท่านชื่นชอบก็ การดูลายมือนะครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับ ขอบคุณครับที่รับฟังรับชมจนจบนะครับ สวัสดีครับ